มันบอกว่าโทรศัพท์บอกว่า <laughs> ได้แค่สี่นาที ถึงเวลาสิ้นสุดการบันทึกว่าสันว่า เดี๋ยวนี้อัดได้แค่สี่นาที ต่อค่ะ แต่ยอก็จะลงยาวต่อสี่นาทีก็ไม่เป็นไร คุยไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วอยากลงไลฟ์อยากขึ้นไลฟ์นะ แต่ ไม่ค่อยสะดวก ก็ได้ยกเป็นคนขี้เกียจ อัดสักคลิปสองคลิปแล้วก็จะไปนอนละค่ะ <laughs> อ่ะต่อ มาละทีนี้เดี๋ยวเราลืม <laughs> นั่นแหละ ก็คือมันต้องเกาะกระแสไว้ เพราะว่ามันเป็น เป็นอาชีพเขาเนาะ เป็นอาชีพที่มีรายได้จาก YouTube นี่มันก็ไม่ได้ธรรมดา แต่ละช่องก็ใหญ่ๆทั้งนั้น <laughs> กลุ่มที่ไม่ชอบเอ่อลุงพลนี่ก็ไม่ธรรมดา เขา เขามี เขามีสายงานที่สามารถไปดึง เอา เอาอะไร เอาคนมาทำเป็น YouTube <laughs> จริงๆแล้วแต่ก่อนก็ไม่ใช่ YouTube บางคนก็เป็น YouTube ดึงเอามาทำเป็นสายฟาด มาด้วยความสมัครใจหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ต่างประเทศก็เยอะ <laughs> เข้าไปดูพอรู้อยู่ มันเหมือน มันเหมือนเป็น เป็นอะไรอะ จะว่า มันก็ไม่ถึงขั้นว่าขบวนการนะ แต่มันจะเป็นที่เขาจะต้อง ดึงมาเป็นทีมอะ มันมีการดึงมาเป็นทีม <coughs> ดึงตัวมาทำเป็นทีม แล้วก็ทำ แล้วก็มีการส่ง <laughs> ส่ง ว่าต้องพูด <laughs> อะไรยังไงแต่ละวันข้อมูลเนาะ เอออย่างนั้นแหละ ถามว่า มัน ยุติธรรมต่อคนที่เขาไปฟาดฟันไหม มันก็ ห้าสิบห้าสิบนะ เพราะอะไร เพราะคนที่ เขาฟาดฟันอ่ะ เขาก็มา เปิดตัวเป็นที่สาธารณะกับ YouTube เนาะ ทุกคนสามารถเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์มันก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมเนาะ แต่ถ้ามีความเหมาะสมคอนเทนต์ไม่ปังค่ะ คอนเทนต์ไม่ปัง อ่ะถึงยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ถือว่ามามาช้าก็ยังถือยังถือว่ามา แต่แค่ผิดคาดว่ามาช้ากว่าที่เราคิด เรารู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่แปลก ฝั่ง พี่น้องฝั่ง YouTube ก็ฝั่งลุงพลก็ มีสติอย่าไปตื่นเต้นทำหน้าที่ของของเราให้ดีที่สุด เพราะมันดีอยู่แล้วเราเราต้อง อยู่แบบเหนือไม่ต้องไปสนใจหรอกเขามาเกาะให้เขาเกาะไปเถอะอย่าไป อย่าไปทำให้เราเสียเพราะของเรามันดีอยู่แล้ว สิ่งที่จะทำเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องไปแลกกับอะไร สู้ค่ะ คนเขามองเห็นอยู่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปตื่นเต้น มองเกมออกตั้งโดนแล้ว <laughs> มันไม่ใช่เรื่องแปลกตัดอีกแล้วค่ะตัดอีกแล้วสี่นาทีแล้ว